ต้องการทำความเข้าใจแนวคิดที่จะช่วยให้คุณสร้างความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณ นี่คือสิ่งที่เหมาะสำหรับคุณดังนั้น เตรียมใจไว้ให้ดี ฉันได้สัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินชั้นนำของโลกหลายร้อยคน และคนร่ำรวยที่สุด ซึ่งไม่เพียงแต่สร้างความมั่งคั่งอย่างมหาศาลในชีวิตของพวกเขาเท่านั้น แต่ยังปลูกฝังความสงบภายในอันทรงพลังอีกด้วย และวันนี้ เราจะมาเจาะลึกแนวคิดเกี่ยวกับการเงินที่ทรงพลังที่สุด สี่ ประการจากแขกผู้มีเกียรติบางคนที่เราได้มีใน School of Greatness ตอนนี้ข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้จะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณเกี่ยวกับความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ และความสำเร็จทางการเงินอย่างสิ้นเชิง และหากคุณต้องการสร้างอิสรภาพทางการเงิน และใช้ชีวิตที่ร่ำรวยยิ่งขึ้น อย่าลืมเจาะลึกในหนังสือเล่มใหม่ของฉัน Make Money Easy ซึ่งจะให้เครื่องมือแก่คุณในการปลดล็อกความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณ มาเริ่มต้นกันที่ช่วงเวลาแรกกับแดนมาเตล และเมื่อเรามีแดนเข้ามาตอนนี้ ก็ระเบิดขึ้นจริงๆสำหรับหลายๆคน และในคลิปนี้ เขาจะพูดถึงความเชื่อของคุณที่ทำให้คุณล้มละลายหรือไม่ และความเชื่อมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของเราในชีวิตหรือไม่ และหากผลลัพธ์ของคุณเกี่ยวกับเงินของคุณไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการ ในตอนนี้เราต้องเริ่มต้นด้วย ความเชื่อของเรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า ระบบความเชื่อใดที่ทำให้ผู้คนล้มละลายหรือหมดตัว ฉันมักจะมองสองสิ่งเสมอ ไม่ว่าเป้าหมายคือ การร่ำรวยอือมีสองส่วนของสิ่งนี้ นั่นก็คือความเชื่อเชิงลบ มีความเชื่อจำกัดที่คุณมีเกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับการร่ำรวย และความเชื่อเชิงลบที่คุณมีเกี่ยวกับความสำเร็จ ดังนั้นทั้งสองอย่างจึงอยู่ในใจ ดังนั้นความคิดเกี่ยวกับความเชื่อจำกัด เช่น ฉันไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ ฉันไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อน และฉันรู้ว่าบุคคลนั้นมีความเชื่อดังกล่าว ถ้าฉันได้ยินภาษา และคุณ และคุณรู้ว่าฉันกำลังพูดถึงอะไร นั่นคือภาษา เช่น อาจควรมันคงจะดีใช่ไหมหนึ่งสอง ใช่ใช่ใช่ภาษานั้นมีความคาดหวังถึงความล้มเหลวในตัว ดังนั้นนั่นคือความเชื่อจำกัด และอีกด้านหนึ่งของเหรียญผลลัพธ์คือ ความเชื่อเชิงลบ แล้วความเชื่อเชิงลบที่ทำให้ผู้คนหมดตัวคืออะไร คนรวยเป็นปีศาจ ไม่มีทางที่คุณจะตื่นขึ้นมาเพื่อพยายามที่จะรวยได้ หากคุณเชื่อว่าคนรวยเป็นปีศาจหรือคนรวยไม่ เสียภาษีหรือคนรวยเอาเปรียบใครบางคน หรือคนรวยไม่มีความสุข เพราะถ้าคุณเชื่อว่าคนรวยเป็นคนชั่วร้าย คุณไม่ต้องการกลายเป็นความเชื่อแห่งความชั่วร้ายนั้น ถ้าฉันจ่อมีดที่คอของคุณ และพูดว่าก้าวไปข้างหน้า คุณต้องพูดว่า ฉันไม่ต้องการก้าวไปข้างหน้า เพราะฉันจะทำร้ายตัวเอง มันก็เหมือนกับว่า ใช่คุณจะไม่มีวันผลักดันไปสู่เป้าหมาย ถ้าคุณคิดว่าผลลัพธ์เป็นลบ จนกว่าเราจะทำงานผ่านความเชื่อเหล่านั้น ฉันได้เห็น นั่นคือสิ่งที่ฉันเรียกว่าการทำลายตัวเอง งานที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันทำกับผู้ประกอบการคือ การทำความเข้าใจว่าความเชื่อในจิตใต้สำนึกของพวกเขาคืออะไร ซึ่งแท้จริงแล้วกำลังทำลายความก้าวหน้าในการชนะของพวกเขา ความเชื่อที่คนส่วนใหญ่มีเกี่ยวกับเงินคืออะไรที่คอยฉุดรั้งพวกเขาไว้ ในตอนนั้นเงินเป็นสิ่งไม่ดี หรือคนที่มีเงินหรือผู้รับหรือมันคืออะไร ใช่ ฉันคิดว่ามันเป็นอะไรเชิงลบ ดังนั้นฉันหมายความว่าฉันรู้ว่าฉันมีความเชื่อเกี่ยวกับเงิน ฉันเคยมีฉันมีความเชื่อบ้าๆที่ว่าทุกคนต้องล้มละลายทุกคนต้อง คุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จ จริงๆแล้วมันเป็นความเชื่อแปลกๆนี้ที่ฉัน ฉันอ่านหนังสือของโดนัลด์ทรัมป์และฉันอ่านหนังสืออื่นๆมากมาย หนังสือของผู้คนและเมื่อคุณมองดูประวัติศาสตร์ พวกเขาทั้งหมดพูดเกี่ยวกับเรื่อง เช่น คุณรู้ว่าถ้าคุณพยายามจริงๆ คุณก็เสี่ยงและถึงจุดหนึ่ง คุณอาจจะล้มละลายดังนั้นจงชินกับมัน ดังนั้นถ้าฉันมีความเชื่อแบบนั้น ฉันจะพยายามแค่ไหนเพื่อพยายามที่จะประสบความสำเร็จ ถ้าฉันมีครอบครัวเล็กๆ และฉันพยายามที่จะไม่สร้างความเจ็บปวดในชีวิตของพวกเขาใช่แล้ว ดังนั้นความเชื่อนั้นทำให้ฉันเล่นเล็กๆ เป็นเวลานานว้าวใช่ความเชื่ออีกอย่าง คือคุณรู้ว่าคนอื่นในครอบครัวของฉัน จะพูดว่าฉันมีเงิน โอ้พระเจ้า คุณเคยรู้สึกผิดเกี่ยวกับเงินที่คุณมีไหม ฉันรู้สึกผิดมากลีโอ คุณรู้จักฉันมาเป็นเวลานาน ฉันไม่ได้บอกใครว่า ฉันมีเงิน ฉันเงียบเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันไม่อนุญาตให้ตัวเองซื้ออะไรดีๆ จนกระทั่งฉันอายุ สามสิบ ฉันทำเงิน หนึ่งล้านดอลลาร์ แรกเมื่ออายุ ยี่สิบเจ็ด เป็นเศรษฐีพันล้านเมื่ออายุ ยี่สิบแปด และไม่ใช่จนกระทั่งฉันอายุ สามสิบหก ฉันอนุญาตให้ตัวเองซื้อแมคลาเรนมันตลกมากไม่บ้าเหรอ สิ่งที่ตลก เพราะฉันยังคงไม่ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองจริงๆ ฉันหมายความว่าฉันซื้อบ้านที่ดี คุณซื้อของสวยๆนะสิ ฉันซื้อแบบที่คุณรู้ฉันไม่ได้ซื้อของเพื่ออวดว่าฉันมีเงินนะ ฉันไม่ได้เอาบ้านตัวเองมาโชว์ ฉันไม่ชอบถ่ายรูปแล้วโพสต์ลงออนไลน์ ฉันเลยแบบว่าดูฉันสิเพื่อนฉันซื้อโรเล็กให้ฉันเป็นของขวัญวันเกิดอายุ สี่สิบ ปีเมื่อปีที่แล้วฉันคิดว่าฉันใส่ไปแล้วประมาณเจ็ดครั้ง เพราะส่วนหนึ่งของตัวฉันยังรู้สึกว่าฉันควรจะใส่อันนี้ไหม คุยกับฉันหน่อยสิคุณรู้ไหม ความกลัวและความกังวลเกี่ยวกับความมั่งคั่ง หลายคนกังวลว่าถ้ามีเงินมากขึ้น คนอื่นจะคาดหวังจากพวกเขามากขึ้น กลัวการถูกตัดสินจากสังคม หรือครอบครัว เช่นถูกมองว่าหยิ่งหรือเปลี่ยนไป กลัวว่าหากประสบความสำเร็จแล้วจะต้องรักษามาตรฐานนั้นไว้ การยอมรับความมั่งคั่ง และการใช้ให้เกิดประโยชน์ คนรวยบางคนไม่อยากพูดถึงความมั่งคั่ง เพราะกลัวถูกตัดสิน หากมีเงินแล้วสามารถนำไปช่วยเหลือและสร้างโอกาสให้กับคนอื่นได้ การสะสมความมั่งคั่งไม่ใช่เรื่องผิด แต่สามารถใช้เป็นเครื่องมือสร้างอิทธิพลเชิงบวก ตัวอย่างบุคคลที่ประสบความสำเร็จ แกรี่ เวเนอร์ชุก ใช้ความมั่งคั่งเพื่อสร้างคอนเทนต์ และช่วยเหลือผู้อื่น อเล็กซ์ ฮอร์โมซี ให้ความสำคัญกับการใช้เงินเพื่อซื้อเวลาคืน Buy Back Time การเป็นเศรษฐีไม่ควรเกี่ยวกับวัตถุ แต่มุ่งเน้นที่การสร้างชีวิตที่มีความหมาย ความเชื่อเกี่ยวกับเงินส่งผลต่อชีวิต ความเชื่อด้านลบเกี่ยวกับเงิน เช่น คนรวยเป็นคนไม่ดี อาจทำให้เราปฏิเสธโอกาสสร้างความมั่งคั่งโดยไม่รู้ตัว รู้สึกผิดกับความสำเร็จของตัวเอง อาจทำให้ไม่กล้าพัฒนาไปไกลกว่าเดิม ควรตระหนักว่าเงินไม่ใช่สิ่งไม่ดี หากรู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์ การเปลี่ยนแปลงแนวคิดเพื่อสร้างความมั่งคั่ง อย่าฟังคำแนะนำเรื่องเงินจากคนที่ไม่มีสิ่งที่เราต้องการ ครอบครัวและสังคม อาจสอนให้เรากลัวความเสี่ยงทางการเงิน โดยไม่รู้ตัว การหาเงินได้เยอะไม่ได้ แปลว่ามีความมั่งคั่ง ต้องเรียนรู้การบริหารและลงทุน ความแตกต่างระหว่าง การหาเงิน และการสร้างความมั่งคั่ง การหาเงินเท่ากับรายได้ที่เข้ามาการสร้างความมั่งคั่งเท่ากับการใช้เงินให้เกิดผลลัพธ์ที่ยั่งยืน เช่นลงทุนให้เงินทำงานแทนคนจำนวนมาก แม้จะมีรายได้สูง แต่ก็ยังจบชีวิตลงโดยไม่มีทรัพย์สินใดๆการสร้างอิสรภาพทางการเงินและเวลา เป้าหมายของความมั่งคั่งไม่ใช่แค่เงิน แต่คืออิสรภาพและโอกาสในการใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการ ควรมองเงินเป็นเครื่องมือในการสร้างคุณค่าและความสุขให้กับตัวเองและผู้อื่น อย่ากลัวการเติบโต เพราะการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้ แนวคิดเกี่ยวกับความมั่งคั่งและการบริหารเงิน ความมั่งคั่ง versus การมีรายได้สูง การมีรายได้สูงไม่เท่ากับการมีความมั่งคั่ง หลายคนมีรายได้มาก แต่ไม่มีเงินออม และไม่มีการลงทุน ห้า ขั้นตอนสู่ความมั่งคั่งหาเงิน ไม่ว่าจะเป็นจากงานประจำธุรกิจ หรือรายได้เสริม อย่าใช้จ่ายเงินทั้งหมดที่หามาได้ อย่าใช้จ่ายเกินตัว หลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็นนำเงินไปลงทุน นำเงินที่เหลือไปลงทุน เพื่อให้มันงอกเงย นำผลตอบแทนจากการลงทุนกลับไปลงทุนต่อ ใช้หลักการทบต้นพัฒนาตัวเอง ให้หาเงินได้มากขึ้น เพื่อนำไปลงทุนเพิ่มการใช้เงินสร้างความมั่งคั่งแทนที่จะใช้เพื่อแสดงฐานะ คนส่วนใหญ่ใช้เงินไปกับสิ่งที่อวดได้ เช่น รถหรูนาฬิกา แต่ไม่มีการลงทุน การออมและลงทุนอาจไม่โดดเด่นในสังคม แต่เป็นหนทางสู่ความมั่นคงทางการเงิน วัฒนธรรมการใช้จ่ายแตกต่างกัน วัฒนธรรมอเมริกันเน้นการบริโภคใช้เงินมากกว่าที่หาได้ วัฒนธรรมอินเดียดั้งเดิมเน้นการออม และใช้จ่ายเพียงเล็กน้อย ทางที่ดีที่สุดคือการหาสมดุลระหว่างการใช้จ่ายและการลงทุน การเปลี่ยนแปลงแนวคิดเรื่องเงิน หลายคนเติบโตมากับความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับเงิน เช่น ต้องเรียนเก่งเพื่อมีรายได้ดี ความมั่งคั่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับรายได้ แต่ขึ้นอยู่กับการบริหารเงิน การเปลี่ยนแนวคิดต้องเริ่มจากการตั้งคำถาม และเรียนรู้จากผู้ที่ประสบความสำเร็จ การเลือกที่ปรึกษาทางการเงินที่เหมาะสม อย่าฟังคำแนะนำเรื่องเงินจากคนที่ไม่มีความมั่งคั่งจริง ศึกษาจากนักลงทุนและผู้ที่ประสบความสำเร็จทางการเงิน สังคมและคนรอบข้างมีผลต่อแนวคิดเรื่องเงิน ควรอยู่ในสังคมที่มีแนวคิดเรื่องเงินที่ดี เพื่อให้ได้รับอิทธิพลเชิงบวก หมั่นถามตัวเองว่าเงินที่ใช้ไปนั้นช่วยให้อนาคตดีขึ้นหรือไม่ พลังของการลงทุนและความอดทน การลงทุนต้องใช้เวลาและความอดทน ผลลัพธ์จะค่อย ไม้ยมกปรากฏขึ้น อย่าใช้เงินทั้งหมดไปกับความพึงพอใจระยะสั้น ควรคิดถึงอนาคตระยะยาว การเรียนรู้ และการพัฒนาตนเองตลอดเวลา ควรเรียนรู้เกี่ยวกับการเงิน การลงทุน และพฤติกรรมการใช้เงินอย่างต่อเนื่อง หมั่นพัฒนาทักษะเพื่อเพิ่มศักยภาพในการหาเงิน และบริหารเงิน แนวคิดเรื่องความขาดแคลนกับความมั่งคั่ง ความคิดแบบขาดแคลน scarcity mindset ทำให้ไม่สามารถดึงดูดความมั่งคั่งได้ การเปิดใจรับโอกาสและเปลี่ยนแนวคิดจะช่วยให้สามารถสร้างความมั่งคั่งได้ง่ายขึ้น เรื่องการสร้างความมั่งคั่งและแนวคิดเกี่ยวกับเงิน ความมั่งคั่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับรายได้ แต่ขึ้นอยู่กับการบริหารเงินคนจำนวนมาก มีรายได้สูง แต่ยังคงไม่มีเงินออมและไม่มีการลงทุน การใช้เงินอย่างไม่มีแบบแผนสามารถทำให้คนมีรายได้มาก แต่ยังคงล้มเหลวทางการเงิน ห้า ขั้นตอนสู่ความมั่งคั่งหาเงิน ไม่ว่าจะจากงานประจำธุรกิจ หรืออาชีพเสริมไม่ใช้จ่ายทั้งหมด ต้องการเงินบางส่วนไว้ นำเงินที่เหลือไปลงทุนเพื่อให้เงินทำงานแทนใช้เงินจากการลงทุนไปลงทุนต่อแทน ที่จะนำไปใช้จ่ายพยายามเพิ่มรายได้เพื่อให้สามารถลงทุนได้มากขึ้น การบริหารรายได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่าพยายามทำให้คนอื่นรวยด้วยการใช้จ่ายเกินตัว หาจุดสมดุลระหว่างการลงทุนและการใช้ชีวิต เลือกวิธีลงทุนที่เหมาะสมกับตนเอง ไม่ว่าจะเป็นหุ้นอสังหาริมทรัพย์หรือธุรกิจแนวคิดของเคนฮอนด้า เกี่ยวกับเงินเป็นพลังงานเงิน เป็นพลังงานที่ต้องมีการไหลเวียน ถ้ากักเก็บมากเกินไปอาจส่งผลเสีย หากสะสมเงินโดยไม่ใช้จ่ายอาจเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องเสียเงิน เช่น เจ็บป่วย หรือเกิดเหตุไม่คาดฝัน การใช้เงินเพื่อสร้างคุณค่า เช่น การบริจาคหรือช่วยเหลือผู้อื่น จะช่วยให้เงินไหลกลับมาค้นหาที่นั่งของคุณ เพื่อความสุขและความสำเร็จทุกคนมีที่นั่งของตัวเองในชีวิต ความสามารถหรือเส้นทางที่เหมาะสม การพยายามนั่งในที่ของคนอื่น อาจทำให้เกิดความเครียดและไม่มีความสุข ฟังเสียงหัวใจของตนเองและเลือกเส้นทางที่รู้สึกตื่นเต้นและมีความสุข การปลดปล่อยความกลัวเกี่ยวกับเงิน การใช้จ่ายเงินบางส่วนโดยไม่คิดมาก ช่วยลดความยึดติดและเพิ่มโอกาสทางการเงิน การให้เงินเป็นการสร้างพลังบวก และทำให้เงินไหลกลับมา คนที่ประหยัดมากเกินไปมักมีปัญหาด้านอารมณ์และสุขภาพ เช่น ความเครียด หรือระบบย่อยอาหารไม่ดี สมดุลระหว่างการใช้เงิน และการออม ต้องหาความสมดุลระหว่างการออม และการใช้เงิน คนที่เก็บเงินมากเกินไปควรฝึกใช้จ่ายเพื่อประสบการณ์หรือการพัฒนาตนเอง คนที่ใช้จ่ายมากเกินไปต้องเรียนรู้การออม และลงทุนเพื่ออนาคต อิทธิพลของความคิดและคำพูดที่มีต่อเงิน คนเรามักพูดหรือคิดลบเกี่ยวกับเงินโดยไม่รู้ตัว การเปลี่ยนความคิดให้เป็นบวกเกี่ยวกับเงิน สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมทางการเงินได้ การทำ Daily Affirmation หรือการพูดย้ำสิ่งดีๆ เกี่ยวกับเงิน จะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางการเงิน แนวคิด ปล่อยเงินไปแล้วให้มันกลับมาพร้อมเพื่อน ใช้เงินให้เกิดประโยชน์ และไว้ใจว่ามันจะไหลกลับมา มองเงินเป็นเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย การให้เงินเป็นการเปิดทางให้เงินใหม่เข้ามาในชีวิต สรุป การสร้างความมั่งคั่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณหาเงินได้มากแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าคุณจัดการกับเงินอย่างไร ต้องรู้จักออมลงทุนและปล่อยให้เงินไหลเวียนอย่างสมดุล ฟังเสียงหัวใจของตนเองในการเลือกอาชีพหรือวิถีชีวิต และปลดปล่อยความกลัวเกี่ยวกับเงิน เพื่อให้เกิดความสุขและความสำเร็จที่แท้จริง การใช้เงินเป็นการลงทุนในตัวเอง การใช้เงินเข้าร่วมกิจกรรม หรือสัมมนาสามารถเปิดโอกาสให้พบกับผู้คนใหม่ๆ และโอกาสทางธุรกิจเงิน คือพลังงานความคิดเกี่ยวกับเงินมีผลต่อการดึงดูดความมั่งคั่ง หากคิดในแง่บวกและเชื่อมั่น เงินจะไหลเข้ามาหาเราการเลิกคิดแบบขาดแคลน ถ้าเรามองว่าเงินเป็นสิ่งที่ต้องกักเก็บ เราจะไม่มีวันมีมากขึ้นควรให้ความสำคัญกับการใช้เงินเพื่อสร้างประสบการณ์และความทรงจำ ภาษากำหนดความจริง คำพูดและความเชื่อของเรามีผลต่อชีวิต พูดถึงเงินในทางบวก และยืนยันกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะลงมือทำเพื่อสร้างความมั่งคั่ง สาเหตุของการผัดวันประกันพรุ่ง มักเกิดจากความกลัวหรืออัตลักษณ์ที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมาย ถ้ามีเหตุผลที่ยิ่งใหญ่พอเราจะหยุดผัดวันประกันพรุ่งเป้าหมายต้องมีแรงผลักดัน หากเป้าหมายของเรามีความหมายที่ยิ่งใหญ่ เช่น การช่วยเหลือผู้อื่น เราจะมีพลังในการก้าวไปข้างหน้า ความสุขอยู่ระหว่างทางไม่ใช่ปลายทางความสำเร็จไม่ได้ทำให้มีความสุขเสมอไป แต่การเดินทางและการเติบโตต่างหากที่ทำให้เรามีความสุข แนวคิดเรื่องการเป็นผู้ดูแลเงินที่ดี คนที่ได้รับเงินแล้วรู้จักใช้รู้จักแบ่งปัน และรู้จักบริหารเงินดีจะได้รับเงินมากขึ้นวิธีเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทางการเงิน เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ เช่น การขอบคุณเมื่อได้รับเงินหรือการใช้เงินอย่างมีสติ บทเรียนราคาแพงการจ่ายเงินจำนวนมาก เพื่อรับคำแนะนำจากคนที่ประสบความสำเร็จสามารถให้บทเรียนที่มีค่ามาก เช่น ปกป้องชื่อเสียงของคุณด้วยชีวิต